ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຢູ່ທາງໃກ້ທາງໄກ ລາວ ໄທ ແລະກະຕ່າງປະເທດນຳເດີພີ່น้องเนาะ. ມາພົບມາພໍ້ກັບบ่าวลด ชาแนล ອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ວັນອາທິດພີ່น้องเนาะ วันที่ 28 เดือนกันยา 2025 เนาะพี่น้องเนาะ. ตอนนี้บ่าวลดกะอยู่ที่ถนนเอกชัยบางบอนเนาะพี่น้องเนาะ. บ่าวลดกะเริ่มถ่ายคลิปตั้งแต่สามแยกวัดสิงห์พี่น้องเนาะ สามแยกวัดสิงห์เนาะ มุ่งหน้าไปตลาดบางบอนเนาะ หรือว่าไปสามแยกบางบอนเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเข้าไปเลาะตลาดสุขสวัสดิ์กันพี่น้องเนาะ. ก่อนเฮาจะไปเลาะตลาด เฮากะพาพี่น้องชมวิวบรรยากาศถนนหนทางกันไปก่อนเนาะ. ไปพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศพร้อมๆ กันเลยพี่น้องเนาะ. ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกาเนาะ หรือว่า 4 โมงแลงเนาะ. บรรยากาศกะค่อนข้างจะดีพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนบ่มีเนาะ ฝนบ่ตกเนาะ แดดส่อง จังหวะที่บ่าวลดถ่ายคลิปนี่คือแดดมันส่องมาหาบ่าวลดพอดีเนาะ แต่ว่ากะถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ. ไปพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมไปติดตามพร้อมๆ กันเลยเนาะ บรรยากาศจะเป็นแนวใดเนาะ ถนนเอกชัยบางบอนพี่น้องเนาะ.
ตอนนี้บ่าวลดกะใกล้ถึงสามแยกบางบอนพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาเลี้ยวซ้ายไปเฮาก็จะไปเทียนทะเลเนาะ หรือว่าสะแกงามก็ได้พี่น้องเนาะ นี่คือแยกบางบอนเนาะ อีกประมาณ 100 เมตรพี่น้องเนาะ บ่าวลดกะจะไปยูเทิร์นเนาะ หรือว่ากลับรถนั่นเองเนาะ เป็นจุดกลับรถเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนเฮาจะกลับรถเฮากะต้องสังเกตให้ดีพี่น้องเนาะ เพราะว่าเส้นตรงพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องระมัดระวังเนาะ การที่เฮาจะข้ามรถหรือว่ากลับรถเนาะ เฮาต้องสังเกตให้ดีว่ารถทางตรงเพิ่นมาเร็วบ่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เร็วเฮากะสามารถโบกมือบอกเพิ่นว่าให้เพิ่นชะลอเนาะ เฮาก็ขออนุญาตกลับรถได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบางทีคันมาเร็วเกินไปเนาะ แล้วก็กรณีถ้าเกิดว่าเฮาบ่ได้สังเกตดีๆ เนาะ เฮาอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยเด้อพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาได้กลับรถเนาะ เฮากะชิดซ้ายไว้พี่น้องเนาะ เพราะว่าตลาดเพิ่นอยู่ซ้ายมือเนาะพี่น้องเนาะ อีกประมาณบ่ถึง 100 เมตร เฮากะถึงตลาดเนาะ เฮากะจั่งเลี้ยวเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวลดกะถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ หรือว่าฮอดตลาดนั่นเองเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดกะจะเอารถเข้าไปจอดด้านในเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะมีสถานที่ให้จอดรถ บ่ได้เสียตังค์จักบาทเด้อพี่น้องเนาะ จอดฟรีเนาะ หลังจากที่บ่าวลดได้เอารถมอเตอร์ไซค์จอดเข้าที่เข้าทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ บ่าวลดก็จะได้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดสุขสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะ กะให้พี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศพร้อมๆ กันเลยเนาะ บ่าวลดกะขอขอบบุญขอบคุณเนาะที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลดเนาะ ไปพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศพร้อมๆ กันเลย
จ้า 35 ค่ะแม่ มี 35 แล้วก็มีเกินนำเด้อ
อึ่งว่ะ
นี่แหละเนาะ เขาขุดเนาะ อึ่งเขาขุด แม่น
ปิ้งจ้ำแจ่วอยู่ โดนแล้วบ่ได้กิน
อันนี้ 200
ฮะ 200 กันเพิ่มนี่คือตัวหนึ่ง
เอาไป 180 เอง ขายอยู่ 200 นะคะ นี่นะคะ ขายใจอ่อนเพียง
หาประจำก็คุณ
นั่นแหละ
ซื้ออยู่วัดข้างๆ กัน ซื้อ
นั่งอยู่พี่เนาะ
มาฮอดพี่แล้วเจ้า
มาแล้วเนาะ หลังหันนี่ยังเลยนะ 300 300 อันนี้
เอาบ่ แซลมอน
พอดีร้านขนมปังจะไม่ค่อยอยู่ค่ะ ใช่ค่ะทางออกแล้วก็ติดกับตลาดตรงนี้ด้วย ก็เลย กว่า แต่ตรงนี้ก็ได้เรื่อยๆ
เดี๋ยว
ขายให้ห้องทำหมดยังวะ เอาขายอยู่วะ
เอาที่เอาเลยเอาเลย
จำหัวให้บ่วะ ชื่อบ่เราจากบ้าน
180
เอาบ่ เอามันจำหัวให้ เขียนเลขมันให้มันจับ อันนี้นะคะ อาทิตย์นะใช้ชื่อกล่องให้มัน
ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ ด้านในพี่น้องเนาะเผื่อว่าบางคนอาจจะ ยังบ่เคยมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอด ด้านในได้เลยพี่น้องเนาะ บ่ได้เสียตังค์เด้อพี่น้องเนาะจอดฟรีพี่น้อง
ฮัลโหลว่า
บ่าวลดกะได้พาพี่พาน้อง เลาะชมบรรยากาศเนาะ กะใช้เวลา พอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลดกะจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ บ่าวลดกะขอขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อนึงเนาะที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ทุกคนคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยพี่น้องเนาะ มีคำถามหยังก็ ถามไว้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวลดจะมาตอบเนาะกะบ่าวลดกะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง